โอเคครับ สวัสดีครับ คุณรักชาลีนะครับผม วันนี้ก็เอาเจ้าคันเหลืองมารีวิวครับ ต่อจากเจ้าคันแดงที่รีวิวไปที่คลิปที่แล้วแล้วนะครับ เรามาชมความงามของเขาหน่อยนะครับรอบคัน คันนี้ก็ restore ขึ้นมาเป็นสีเหลืองนะครับ ให้ใกล้เคียงกับเดิมโรงงานป้ายแดงที่สุดนะครับ เด็กสวยๆเลยนะครับ ก็สวยมากนะครับสำหรับคันนี้ แค่ตั้งโชว์ก็สวยนะครับ ไม่ต้องขี่ ขี่ไปไหนก็มีแต่คนมองมีคนทักนะครับ ทักถามตลอดนะครับว่า ขายไหม <laughs> อยากขายครับทำใจไม่ได้อยู่ โอเคครับสำหรับคันนี้ก็เป็นการ restore ขึ้นมาใหม่นะครับ จากรถสีเหลืองเดิมแหละครับ คือในทะเบียนก็เป็นรถสีเหลืองครับ แต่ก็ถูกทำสีขึ้นมาละ สภาพที่ได้มาก็สีค่อนข้างจะเน่าเลยนะครับ ก็มาทำใหม่ให้กลับมาเป็นทรงเดียวกับเจ้าคันนี้นะครับ สีแดงกับ original ครับสำหรับสีแดงนี่ก็เป็นสีเดิมโรงงานนะครับ อะไหล่แท้เดิมทั้งหมดนะครับ บังโคลนอะไรก็สีเดิมนะครับ ไม่มีการทำสีใหม่เลยครับ แต่ด้วยความที่เขาเป็นรถที่สีเดิมที่สวยมากๆนะครับมันก็เลยมองดูก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ก็ restore กลับมาให้เป็นทรงเดิมนะครับ ด้วยใช้การใช้อะไหล่แท้ทั้งคันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไหล่แท้มือสองนะครับสำหรับคันนี้เราก็มาทำการ restore ขึ้นมาใหม่ทำมาชุบโครเมียม ชุบ zinc นะครับ ให้ตามจุดให้มันเหมือนต้นฉบับนะครับ การจัดทรงกลับให้เป็นแบบต้นฉบับทั้งหมดนะครับสำหรับใครที่จะทำก็ต้องหาร้านหรือช่างที่เขาถนัดทรงนี้นะครับ ถนัดทรงเดิมนะครับ แล้วคันนี้ก็พิเศษโดยการเติม rare item นะครับ ต่างๆนะครับ เช่นตะกร้าหน้าเบาะเด็ก ยางกันโคลนท้ายแท้ชาลีไหมผึ้งน้อยนี่ใส่มันก็จะสวยครับผมมันก็จะดูมีมิติขึ้นนะครับทั้งคัน ถ้าดูคันนี้มันก็จะเต็มกว่าเจ้าคันนี้ ก็จะคลาสสิกแต่คันนี้จะเอาคลาสสิกคลาสสิกเดิมๆแต่คันนี้ก็คือ จะเต็มเลยของแต่งในยุคนั้นนะครับ ของแต่งแท้ในยุคนั้น มันก็จะแบบแน่นๆเลยสวยครับ อันไหนก็ไม่อายใครนะครับนี่ จอดเฉยๆก็สวยนะครับ คันนี้ก็ ใส่ทุกอย่างที่เป็นแท้นะ สติกเกอร์นี่ของแท้ครับ สติกเกอร์แท้มันก็จะทนนะครับแล้วก็สวยกว่าสติกเกอร์ ก๊อปนะครับ โลโก้สีส้มก็แท้นะครับ ในตลาดมือหนึ่งโลโก้เนี่ยหาไม่ได้แล้วนะครับ สีแดงเนี่ย แพงมากนะครับถ้าเจอ ปัจจุบันจะมีแต่สีเหลืองนะครับที่ยังมีอยู่ในตลาดนะครับเป็นมือหนึ่ง ซึ่งถ้าใครทำรถสีเหลืองก็ ต้องใช้โลโก้สีส้มนะ อย่าไปใช้โลโก้สีเหลืองนะมันจะกลายเป็น สีเดียวกับตัวรถเลยแล้วมันก็จะ กลืนไปเลยไม่เด่นออกมาอย่างนี้นะครับ สาย เทานะครับก็เก็บเป็นบางส่วนที่หาได้นะ เพราะบางชิ้นมันก็แพงเกินไปนะ สายเส้น 4-5-6 พันนะครับ ถ้าเป็นของใหม่สายเทา พวกสายเร่งสายโช้คจะแพงมากๆครับ เอาเท่าที่ได้ครับ บังลมแท้นะครับ 3,000 ตอนนั้นซื้อมา ก็ประมูลมาจากญี่ปุ่นนะครับสำหรับเบาะแท้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะ CF50 K2 นะครับแต่รถเป็น K1 นะ เบาะของ K1 จะค่อนข้างหายาก เจอก็จะเจอสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เดี๋ยวรอโอกาสเจอดีๆค่อยเอา ใส่นี้ไปก่อน มันก็สวยแล้วล่ะ มันทรงเดียวกันนะครับแค่คนละลาย สำหรับ มีคำถามเข้ามาเยอะครับเรื่องการค่าใช้จ่ายในการ restore ก็ มันก็คือตอบแบบ ความเป็นจริงนะครับว่า มันก็ขึ้นอยู่กับ อะไหล่ที่เราเลือกใช้นะครับ ถ้าใช้อะไหล่เทียม มันก็จะ ถูกหน่อยหาง่าย นะครับแต่ รายละเอียดมันก็อาจจะ ไม่เป๊ะเหมือนแบบนี้นะครับ แต่พอเราเลือกเป็นอะไหล่แท้ปั๊บมันก็จะมี2เลเวลละ คือแท้ใหม่ หรือแท้มือสองใช่ไหมครับเอาง่ายว่าถ้าคุณใช้แท้ใหม่ทั้งคันนะ เท่าที่ผ่านตามานะครับเคยคุยกับคนที่ทำนะครับ หลักแสนนะครับไว้ที่หลังนะครับ หมายถึงค่าทำนะไม่รวมตัวรถนะครับ แต่ถ้าเก็บแท้ มือสองเนี่ยมันก็จะประหยัดลงมานะครับ แต่คราวนี้ก็อย่างที่บอกสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับว่า เรามีอะไรติดรถบ้างแล้วเราต้องการอะไรบ้างครับ คร่าวๆแล้วก็ไม่ต่ำกว่า 4-5 หมื่นแน่ๆนะ ถ้าเก็บทั้งหมดนะครับ นี่ยังไม่รวมพวกแรเทมตะกร้าหน้าเบาะเด็กอะไรพวกนี้นะครับ ไม่รวมนะเพราะว่า อย่างถ้าเป็นแบบคันนี้ถ้าคุณคิดจะหานะเวลานี้นะ ตะกร้าหน้าเบาะเด็กเอาแค่2ชิ้นนี้นะ รวมกันนะครับ สภาพดีๆอย่างนี้นะครับ แค่2ชิ้นนี้ก็50,000แล้วนะครับ เกือบ50,000ละ ดังนั้นไม่ต้องไปบวกดีกว่าหรือที่ว่าใจเราอยากได้ยังไงเอาจริงเก็บแค่นี้ก็พอแล้วครับ สวยละ เนาะ แต่ถ้าใครอยากสุดก็ต้องแบบนี้ครับ ต้องแบบนี้ สี รถก็เลือกร้านที่เขาทำสีดีๆนะครับแล้วเราก็จะมองสวยครับเนียนๆนะครับทำสี เก่งๆนะครับ สีมันมีผลต่อ ความสวยของรถค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้าใช้สีที่ทั่วไปมันก็จะมอง ขัดๆนะครับโอเคอาจจะได้ไวนะครับ แต่สี มันอาจจะไม่โดนใจนะครับ ด้วยเฉดสีด้วยนะครับ พยายามหา reference ที่เป็น สีเดิมโรงงานให้ใกล้เคียงที่สุดครับ ก็จะได้ ความสวยงามที่เหมือน original นะครับ ดูกันชัดๆนะสวยนะครับ รายละเอียดมันเยอะมันก็จะดูเต็มๆนะ ถ้าเป็นเจ้าคันนี้ก็ มันก็จะดูแบบบางๆนะแต่ก็ได้คลาสสิกนะครับ ไม่ค่อยมีอะไร อันนี้เป็นเวสป้า64ครับเขาเรียกว่ารุ่น64คันนี้ก็ ราคามัน200,000กว่าครับตอนนี้แรงมากนะครับ สำหรับรุ่น64นะถ้าสปรินก็ถูกหน่อย ต้องมีสักคันนะครับ สำหรับคนชอบรถเก่า ซื้อของพวกนี้ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เพราะว่า รถมันราคาขึ้นนะครับทุกปีครับขึ้นตลอดตลอดนะครับ มันเหมือนเราสะสมพระเครื่องนะครับ ได้ใช้ด้วยแล้วก็ ไม่ขาดทุนแน่ๆนะครับ นี่คือกรณีที่เราไม่ไปแต่ง เยอะแยะครับ อย่างคันนี้ถ้าขายยังไงก็ขาดทุน เพราะเรา restore มันก็จะเป็นราคาตลาดครับ นะครับสำหรับใครที่กำลังมองทรงนี้อยู่ก็ ดูแนวทางไว้นะครับ คือเจ้าชาลีมันทำได้หลาย ทรงครับ ที่เขา ยังอยู่ มีผู้เล่นมากมายทุกวันนี้ก็เพราะว่าเขาสามารถ จัดทรงได้เยอะแยะนะครับทำให้มันมีความหลากหลาย ต้องยอมรับนะครับว่า ชาลีมีวันนี้ได้เพราะทรงยุ่นนะ เพราะว่ามันเป็นรถ เดิมทีมเป็นรถของทรงแม่บ้านนะครับทรงแม่บ้านผู้ชายเขาจะไม่ค่อยเล่นกันอยู่ละใช่ไหมน้อย แต่ด้วยความที่มันสามารถมาแต่งได้หลากหลายแล้วแต่งขึ้นนะ มันก็ทำให้คนรันวงการให้เรา ดังนั้นพวกสาย original ก็ถือว่าได้เกาะไป แต่สายนี้แหละบอกได้เลยว่า ซื้อง่ายขายคล่องนะครับทำมาก็ไม่ขาด ก็ไม่เจ็บตัวมากนะครับแล้วก็ซื้อง่ายเวลาขายขายง่ายครับ เพราะสุดท้าย คนเขาก็ชอบ original ชอบเดิมๆนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นที่ตัวที่ดูในเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ CF70 ขอบต้องอยู่นะครับเวลาซื้อ ขอบที่มีเลขครับ เพื่อรู้ว่ามันไม่เจียม นี่ครับขอบก็จะอยู่ตรงนี้ ทำสีก็ต้องระวังตรงนี้ทำให้บางๆนะครับ อย่าไปทำให้มันเลือนลางอย่าโดนขูดนะครับ ดู มือจับเด็กนะครับ มือจับเด็กแท้ แท้ไม่แท้ก็ดูกันที่ ตัวปลอกแฮนด์เนี่ยครับ เพราะมันทำไม่มีก๊อปนะครับก๊อปไม่ได้ไม่มีใครทำก๊อปขึ้นมา ไอตัวโครงสร้างมันเนี่ยตัวเหล็กนี่ยังพอ บิวขึ้นมาได้ครับ แต่ตรงนี้เขาจะติดกันตรงนี้ครับฉะนั้นเวลาหาดูแท้ไม่แท้ก็ดูตรงนี้นะครับ ปลอกหน้าตาอย่างนี้นะครับจำไว้ ลักษณะความสั้นความยาวก็จะประมาณนี้ นี่ดูไว้เผื่อเจอนะครับเพราะว่า ถ้าเจอหลุดๆก็หลักร้อยเนาะแต่ถ้า เจอคนลุ้นราคาเขาก็จะขายประมาณ 2,000 กว่านะครับ แต่ก็ไม่มีใครขายนะครับหายาก ว่าเด็กนี้คงไม่มีหลุดในตลาดไทยอยู่ละ คนเก็บก็คือคนสะสมนะครับ สภาพอย่างนี้หาไม่ได้นะครับ ไปไกลมากครับตอนนี้ เกือบ 30,000 30,000 น่าจะถ้าสภาพนี้ก็คือ 30,000 ก็ ต้องได้ละเดี๋ยวนี้ที่ญี่ปุ่นนะที่ประมูลกัน ทำไมต้องพูดว่าประมูลเพราะในไทยมันไม่มีอยู่ละ ในไทยมันไม่มีหลุดมาครับ งั้น ที่คนเขาเอามาติดใช้กันก็คือเขา ต้องประมูลจากญี่ปุ่นนะครับ งั้นถ้าเราไปผ่านร้านเขาก็จะ ต้องมีค่าดำเนินการค่ากำไรเขานะครับ ให้เขาซื้อของ 2-3 หมื่นแล้วกำไร500 พันก็คงเป็นไปได้ยากแล้วมันก็จะอัพอีกครับ ตะกร้าก็แพงมากตอนนี้ก็เห็น ราวๆเกือบ20,000ดูนะครับเบาะเด็ก นี่ครับ ขาต้องตั้งอย่างนี้นะ ของตรงรุ่นชาลีนะคือเบาะเด็กมันมีหลาย เขาทำออกมาให้กับหลายรถหลายยี่ห้อนะครับ ของชาลีตรงรุ่นนะครับต้องงอลงอย่างนี้นะครับแล้วเข้าไปจับกับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับซึ่งมันจะเจาะ ยึดติดกับ น็อต บังลมนะครับ ของแท้จะไม่ต้องเจาะ อะไรเลยนะครับอันนี้คือ ใช้ฝากกับน็อตเดิมทั้งนั้นนะครับน็อตแท่นเครื่องน็อต ยึดบังลมนะครับ อยู่ได้แข็งแรงด้วยนะครับ เบาะจะบางนะครับ ความบางข้อดีก็คือ ช่วงหลังเนี่ย จะอยู่สูงนะครับมันจะอยู่เยอะแล้วมันจะเกาะกับหลัง พอนั่งไป หลังแล้วก้นของเด็กอ่ะจะถูกบล็อกไว้ ได้เยอะถ้าเบาะสูงมันเหลือแค่เนี้ยแล้วมันจะทำให้หล่นง่ายครับอันนี้จะปลอดภัยถ้าทำบางๆจะปลอดภัย แท้ก็เลยเป็นบางอย่างนี้ครับ โอเคครับวันนี้